สวัสดีครับวันนี้ช่วงนี้โปรนะครับเราก็กลับมาดูเกม ARBS กันอีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำการเล่นตัวละครเบคิโลซอรัสแบบขาดึงแบบใยแมงมุมนะครับนะ ซึ่งโอ้โห นะครับตัวละครนี้ผมลงมาจากเวิร์กช็อปนะครับเห็นแล้วแบบแม่งตกใจอะใครแม่งซ่าว่าโคตรฉลาดเลยนะครับนะสร้างได้แบบโคตรสวยดูดินะครับเป็นขาแบบ แยกออกมาเป็นแบบ นกยุงอะนะครับนะแบบนกยุงกระพือหางมันอะนะครับนะ นะครับ ผมไม่รู้ว่าเรียกหางหรือเปล่าแต่ที่รู้อันนี้แม่งโคตรเท่เอาละวันนี้นะครับเราจะมาทำการเล่นตัวมันกันนะครับนะซึ่งจะเล่นแบบหนึ่งๆนะครับนะ เอาละนะเราไปดูกันก่อนกับตัวแรกนะครับจะเอาตัวอะไรดีวะ <laughs> แม่งเอ้ย อ่ะเปิดประเดิมแรกมาที่ตัวอะไรดีนะครับนะเราต้องเอาด่านโล่งไว้นะครับนะเอาเป็นตัวอ่ะช้างก่อนละกันนะครับเปิดประเดิมไปเร็วไอ้ช้างรุยมน ช้างมาลองอย่างนี้เหรออุ้ยอุ้ยมันทำอะไรวะอุ้ยเอาลุยช้างกูว่ามึงตายแน่ๆว้ยยิงไปแล้วว้าว มึงตายได้ไงอ่ะเอ้ามึงฆ่าช้างได้ก่อนนี่ ตลกตะเกียบมันโดดเข้าไปแดก เวน แฮ่แกทำอะไรเพื่อนฉันโอ้มันเลงแล้วชิบหายแล้วเฮ้ยพญานาคเฮ้ยไม่ใช่ยีราฟโอ้ แล้วทำไมมันดึงมันแล้วทำไมตัวเองมันตายวะไอ้ยีราฟก็ตายด้วยนะครับแต่ไอ้นี่ทำไมมันตายตามงงอ่ะ โอ้ดูสลิงแม่งยังอยู่ที่เดิมเลยนะครับสลิงมันยังเพิ่งยิงออกมาเลยนะครับยังไม่ได้เก็บเข้าที่เลยสลิง โอ้โหโคตรเท่เอาต่อมานะครับมาเจอเสือ เรียบร้อยนะครับตาย เสือโดนเดือดไปแดก เอาละครับต่อมาผมจะเอาควายไทยนะครับแต่มันไม่ใช่ควายไทยธรรมดา ที่จริงมันไม่ใช่ควายไทยหรอกมันเป็นควายแบบพวกแอฟริกานี่แหละนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าผมจะเอาเก็บให้มันตัวใหญ่ๆดูที่มันจะยิงไปหรือเปล่านะครับนะน้ำหนักมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าโอ้โหตัวใหญ่ไปก็ไม่ดีนะครับเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับแม่งเกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ยกูเป็นพิการครึ่งส่วนได้ไงนะครับควายอุ้ย เดินดึงจับไปแดกนะครับนะเบกโรซันวากูจะแดกทุกอย่างที่ขวางหน้านะครับ อ่ะต่อมานะครับรองน้องหมูด้วยนะครับอุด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 คุณว่ามันจะยิงโดนไหมมันจะยิงแม่นแค่ไหนเชียวไอ้นี่นะครับนะอ่ะมาดูกันวึบ โอ้โหเรียบร้อย อ๋อกูเข้าใจแล้วทำไมมันถึงตายนะครับมันบั๊กนะครับท่านผู้ชมมันบั๊ก ตัวมันเลยแตกตัวมันเลยเจ็บไปด้วยนะครับนะโอ้ตะกี้เป็นเพราะไอ้หมูนั่นแหละ โอ้โหตกลงมาเลยนะครับไอ้ที่สลิงดึงอ่ะเอาละครับต่อมาลองพี่โตดูนะครับนะแต่ผมคราวนี้ผมจะลองแต่งเป็นพี่โตจริงๆดูดิมันจะเป็นยังไงวะ มันแต่งได้เหรอ ก็เล่นไปมั่วแล้วนะครับนะนี่พี่โต 4.0 แล้วเว้ย ริคาโดนะครับมันชื่ออะไรนะริคาโดอะไรนะนะครับผมชอบลืมชื่อมันอะ พี่โตเตี๋ยวเนี่ยมันเป็นคนเป็นมะเร็งไง นะครับนี่คือพี่โตเวอร์ชัน ARBS นะครับส่วนกางเกงเนี่ยเอาอะไรให้มันดีนะครับกางเกงเนี่ยมันต้องเป็นสีขาวนะครับนะแต่ที่จริงมันเป็นสีธงชาตินะผมไม่รู้ผมจะแต่งให้มันยังไงเหมือนกันปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บตกลงมันไม่มีหำนะครับไอพี่โต ARBS นะครับไม่มีหำนะครับนะโอเค โคตรไม่เหมือนอะแต่ไงก็ไม่เหมือนอะนะครับนะอ่ะไปดูกันนะครับพี่โต พี่โตร่างยักษ์งั้นหรือมาแล้วเอาสีมาเสมอต้นอัพมันแบบว่าให้มันตัวใหญ่ที่สุดเลยนะครับมาดูกันนะโอ้โหมันตัวใหญ่กับแบคิโลซอรัสอีกนะเนี่ยอัพเต็มนะครับนะ อัพฮะโอ้โหโดนดึง ดึงหัวฉันหรอฉันไม่เป็นไรหรอกโอ้ย นะครับมันติดบั๊กอ่ะมันไม่ได้ตายเพราะพี่โตตีหรอกนะครับพี่โตมันตีไม่ได้หรอกครับตัวมันใหญ่ขนาดนี้นะครับมันตีไม่เป็นหรอกนะฮะ มันบั๊กอยู่นะครับไอพี่โตแต่ประเด็นก็คือตอนดึงมามันบั๊กจากอาวุธมันแน่ๆเลยครับแบคิโลซอรัสเลยตาย เอาละต่อมาเจอกับบักโทนี่สแตงฉันพร้อมแล้วเอาละยิง missile 3 2 1อาวุธที่ฉันประดิษฐ์มา มาแล้วยิงมาแล้วโอ้โหดูแดกยิงไปตุ้มเป็นไงไม่เป็นไรเห็นไหมผมบอกแล้วมันอึดนะครับนะมันอึดอยู่แต่ประเด็นก็คือตะกี้มันบั๊กนะครับนะบั๊กจากการดึงนั่นแหละนะครับเป็นปัญหาของมันเอาละต่อมาลองกอเทพเจ้ากล้วยเน่าทั้ง3ดูนะครับนะเอาละโยนค้อนใส่มันเลยพวกเรา สตีฟโดนดึงไปแล้วเฮ้ยเอาละช่วยมันหน่อยช่วยมันหน่อยอ๋อกูโดนดึงแล้วช่วยกูทีนี่โยนค้อนใส่แล้วไม่ต้องห่วงเพื่อน โอ้โหบั๊กกูบอกเลยระเบิดแน่ระเบิดแน่โอ้โหเห็นไหมผมบอกแล้วนะครับมา มันไม่ได้ตายเพราะค้อนหรอกผมพูดจริงๆนะครับแบคิโลซอรัสมันอึดอยู่นะครับนะอึดที่สุดในสัตว์กินพืชตอนนี้แหละดูดิโอ้โห ต่อมานะครับนะผมจะลองสร้าง forearm นะครับนะ forearm เหมือนไหมวะไม่เหมือนเลยนะครับนะมันต้องยืดออกมาแขนมันน่ะโอ้โหมันเสือกบังแขนมันอ่ะเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันตกหนักเกิน อ่ะเอาหน่วงไว้แล้วกันเอาละเอาเอไปด้านหน้าอีกเอา ลุกขึ้นมาลุกขึ้น อึ๊บ อย่างนั้นแหละเอา อ่ะเล่นเลยแล้วกันโอ้โหเตะหัวตัวเองไอ้สัตว์นี่ก็มี โอ้ยฉันไม่ได้โง่นะฉันแค่เตะหัวตัวเองแป๊บเดียวโดนดึง security กูตายแอะ โอ้โห ไม่น่าสร้างมือให้มันเลย เอาครับต่อมาลองเจอบักกะปะนะครับนะหรือว่าไดโนเสาร์ร่างกะปะบอกเร็วเร็วที่สุดในเกมเลยก็ไม่ได้เกือบเร็วที่สุดในเกมนะครับรองจากหมูด่าแล้วโอ้โหโดนดูดแอะ ตูม เรียบร้อยนะครับ มาแล้วนะครับนะ เฮลฮาวนะครับนะหมานรก ช่วยด้วยกันโอ้โห ตายไหมเนี่ยมึงตายไหมเนี่ยเฮลฮาว อาปากค้างอย่างนี้มึงคิดว่ากูตายเลยตายสิไอสัตว์บ้าหรือเปล่า เอาละผมว่ามันจะมากเกินไปแล้วผมต้องเอาอันนี้แล้วกันนะครับนะ นี่โคซาร็อกนะครับนะเอาละมึงดึงนักใช่ไหมมึงดึงนักใช่ไหมได้นี่กูทำ barrier แม่งเลยนี่เอาละฮ่าฮ่าฮ่าแล้วก็เอานี้ออกฟุบนี่เป็น barrier ที่แบบร่างหุ่นเอาละยิงเลยเฮ้อโหแม่งฉลาดว่ะเฮ้อไอปีศาจตัวนี้มาแล้วยิงมาเลย ฮ่าเด้งกลับไม่เป็นไรเว้ย ยิงมาเลยนี่โอ้ยยิงหัวติดกูติดหัวกูติดหัวกู โอ้สัตว์ไต ไม่ เอาละต่อมาผมจะลองเล่นกอริลล่าเลยครับนะนี่ใช้มือช่วยจิกแม่งเอาดิสองทางถ่วงไว้นะครับนะเอาละแล้วทีนี้ผมก็จะเอา barrier กันไว้นะครับนะตรงด้านหน้าเพื่อเวลามันวิ่งไปได้ถึงระยะตรงนึงแล้วเวลามันโดนดึงจะได้ไม่ต้องเป็นไรนะครับนี่ ติดหัวไว้นะครับนะอย่างนี้แหละนะครับหรือว่าเอานี้ดีวะอันนี้รู้สึกจะใหญ่กว่านะคุณว่าไหมนะครับนี่ เอาละตอนนี้ผมสร้างเสร็จแล้วมันเป็น barrier มหาปลัยนะครับนะโอเค เกาะกันเว้ยมาดูสิมันจะเป็นยังไงล่ะคือ นะเอาออกมานะครับนะผมคิดว่าแผนผมน่าจะใช้ได้นะถ้าแบบว่าถ้าผมเล่นปืนผมคิดว่าผมจะชนะมันได้เลยอะแต่ประเด็นเอ้ยเฮ้ยหงายหงายไอสัตว์โอ้โหผิดแผน ไปกูเรียบร้อย เฮ้ยแม่งเสือกหงายท้องขึ้น ไม่ไหวแล้วมึงต้องเจอกับก็อดซิลล่ากูก็อดซิลล่ามีเหล็กทั้งตัวเอาสิมา <laughs> วันนี้ฉันจะยอมเรียกเบกักก็อดซิลล่าละกันวันหนึ่งนี่โอ้โหติดหัวนิดนึง <laughs> ติดจมูกกูโอ้โหจมูกกูเปิดช่องว่างให้เหล็กไม่เข้านะครับตะกี้โอ้โหนะครับไม่น่าเชื่อนะครับนะโอ้โหมีช่องว่างนิดเดียวเท่านั้นแหละ ตาย เปิดเผยธาตุแท้ไม่ใช่ก็อดซิลล่ามันคือ มาคิโมซอรัสเอ้ยไม่ใช่ทาเคโลซอรัสเอ้ยไม่ใช่ทะเลโนซอรัสนั่นแหละถูกแล้ว เอาละฮูต้องส่งเฮลิคอปเตอร์จัดการมาเลยพวก จัดการมันไม่โหดมากนักหรอกเฮ้ยระวังมันยิงตัวจริงมึงโอ้โหเกือบแล้วนะครับนะบอกเลยว่าถ้ามันยิงทันนะกูบอกเลยว่ามึงตายบักด้านล่างดิมึงตายคัก ลองสถานการณ์กลับกันนะครับลองให้มันอยู่ใกล้กว่านี้ดูนะครับนะบอกเลยโอ้โหเฮลิคอปเตอร์โดนดึง โอ้โหเรียบร้อยนะผมบอกแล้วไม่มีทางรอด เฮ้อเขาตะกี้กูมีแค่เกาะด้านหน้าใช่ไหมเขานี้ของกูมาครบกูเหมือนนักรบเลย <laughs> มี missile ด้วยยิงเข้าไปดิเฮ้อดูซิมันจะทำอะไรกูนี่ดึงแม่งก่อนที่มันจะดึงโอ้ยโดนดึงเหมือนเดิมไอ้สัตว์กูนึกว่ามีเกาะจะช่วยกันได้ แม่งสู้เขาไม่ได้เหมือนเดิมนะครับนะ เอาละงั้นมึงเจอกับรถถังผมบอกเลยรถถังเนี่ยมันยิงไม่โดนแน่ๆเลยเพราะว่าไอตัวคนอยู่ข้างในแล้วไอต่างตรงนี้เป็นเหล็กหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นมันจะสะท้อนกลับนะครับบอกเลยว่าโอ้โหรถถังก็ได้เปรียบโอ้ยิงเข้าไปกองทัพสหรัฐมีแค่มึงคนเดียวไม่มีกองทัพนะนี่โอ้โหสบายฉันอยู่นี่ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฮ่ายิงหัวฉันไม่โดนหรอก ตู้โอ้โหตายนะครับนี่อันนี้คือตายจริงแบคิโลซอรัสตายจริงนี่ปล่อยตดแก๊สพิษนะครับนี่ฆ่าตัวเองชัดๆนะครับนะไอคอมมานโดโอ้โหเป็นลมคารถถังข้างในนะครับนะ ลองให้มันเจอกับไวเวิร์นดูนะครับผมอยากรู้ว่ามันจะยิงยังไงนะครับมันจะแยกยิงหรือเปล่าหรือยิงแค่ตัวเดียวอุ้ยยิงแค่ตัวเดียวจบแค่ตัวเดียวนะครับนะ งับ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 ตูมอุ้ยอุ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยยังไม่ตายนะยังไม่ตายนะไวเบิร์นบอกให้พวกเราตามมันขึ้นไปมันยังไม่ตาย แน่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 ตามมันขึ้นไปพวกตามมันขึ้นไปเอ้ย แม่งเอ้ยจากนั้นก็ตายห่าพอดีแล้วโอ้โหแตกเป็นโกโก้คัน เอาละพวกเราร่วมใจกันดิจิสปาร์ตันกับคนป่าเอฟอัพจัดการมันเร็วโอ้โหดูดเพื่อนเราไปแดกแล้ว พวกเราระวังนะโดนแดกไปแล้วอีกคนหนึ่งใจเย็นใจเย็นนี่พวกเรายิงเข้าไปแล้วโอ้ยเกิดอะไรขึ้นวะโอ้ยเฮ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 ้ยพวกมันหมดมันตกไปแล้วเราชนะโอ้โหชนะแบบงงๆด้วยเฮ้อเป็นไงล่ะเราจะได้เขียนในอดีตว่าพวกเรานั้นเป็นผู้ที่ชนะ อสูรร้ายแต่จริงไม่ใช่เลยพวกมึงไม่ได้สู้ เอาล่ะต่อมาสไปโนซอรัสนะครับนะหรือว่าไดโนเสาร์ซอมบี้มันบ้าคลั่งมากที่สุดในกลุ่มของเรานะครับบ้าคลั่งกว่า T-rex อีก โดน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 โอ้โห มันโดนจับคาบไปกินนะครับแบบทำอะไรศัตรูไม่ได้เลยอ่ะแบบทำอะไรคนอื่นไม่ได้เลยอ่ะแบบทำอะไรมันไม่ได้เลยคือแบบว่าเวลามันฉกไปอ่ะคือศัตรูจะควบคุมตัวเองไม่อยู่อ่ะคือแบบมันโดนดึงไว้อ่ะนะครับนะ เนี่ยดูนะครับนะผมจะให้คุณดู T-rex นะดูนะดูนะดูไอ T-rex นะตั้งใจดูนะดูนะเวลามันดึงศัตรูไปปุ๊บนี่ศัตรูทำอะไรไม่ได้นะครับดูศัตรูตีมันไม่ได้นะเพราะว่ามันดึงไว้ อันนี้ผมบอกเลยว่าบั๊ก มันไม่ได้ตี มันไม่ได้ตี ต้องเป็นตัวที่ตีไกลเท่านั้นถึงจะฆ่ามันได้นะครับนะแต่ถ้าเป็นตัวตีใกล้นี่จะ โดนเหมือนล็อกไว้เหมือนโดนจับไว้อะให้ตีไม่ได้ เฮ้ยแกต้องเจอฉันไดโนนิคัสโอ๊ยเพื่อนโดนแดกเฮ้ยไม่นะจิมมี่ฉันจะช่วยแกเฮ้ยปล่อยนะไอ้แบคิโลซอรัสสัตว์กินพืชอย่ากัดขาแม่งเลยเจ็บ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 อ๋อโดนเขาเหยียบตาย กูขอโทษนะจิมมี่ที่กูทำอะไรไม่ได้เฮ้ยกูยังไม่ตายกูยังไม่ตายเฮ้ยโอ้ยมันจับหางกูอยู่ไม่นะไม่ขอโทษขอโทษจะไม่ได้ตั้งใจโอ้ โอ้ย แจ็คผู้ฆ่ายักษ์ แจ็คผู้ฆ่ายักษ์นี่ฉันแก้แค้นให้นายได้เลยนะจิมมี่ฉันขอโทษที่ฉันไม่ได้ช่วยนาย มันน่าเศร้าจริงๆอ่ะงั้นสำหรับวันนี้นะครับจบไปที่ตัวของมันเองนะครับนะเดี๋ยวชาร์จแล้วเว้ย เอาดึกกันเองเอาดึกกันเองตู้มโอ้โหใครตายก่อนนี่คือจบนะครับนะโห เฮ้อมันยังไม่จบแค่นี้หรอกพวกเราโอ้โหสามหนุ่มสามมุมนะครับนะเอาแหละแบคิโรสามตัวนะครับนะสู้กันอย่างบ้าคลั่งเอาแหละชาร์จยิงเลยปิ้วโดนไปแล้วครับคู่แรกนะครับใส่กันอย่างโดนเนี่ยคู่ที่สองกำลังพยายามจะช่วยคู่แรกโอ้โหไปแล้วนะครับบักหนึ่งนะครับจากทางฝั่งด้านซ้ายตัวแตกไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้โอ้แตกสองนะครับผมจะภาคอะไรแล้วเดี๋ยวตอนนี้เหลือไอ้นายคนเดียวนะครับจากฝั่งด้านซ้ายนะครับโอ้โหมันจะสู้ได้หรือไม่ฝั่งด้านขวาเหลือ2ตัวฝั่งด้านซ้ายเหลือ1ตัวไอ้นี่กำลังโดนดูนะครับไอ้นี่คือฝั่งจากด้านซ้ายนะครับนะตอนนี้กำลังงวงเงียครับเหมือนการผสมพันธุ์อย่างหนึ่งของแบคิโลซอรัสโอ้โหแตก ฝั่งด้านขวาชนะนะครับนะถามว่าผมรู้ได้ไงเพราะว่าผมจับตามามองตลอดอู้แล้วมันก็ตายด้วยนะครับนะ <laughs> อ่ะเราก็จบกันไปจริงๆแล้วนะครับเอาพี่กำแพงมานะครับกำแพงแบบโอ้โหประตูสร้างนะครับดูซิสู้กัน3ตัวโอ้โหเกาะแตกยังแทบยังไม่ได้ยิงเลยนะครับโอ้โหแตกแตกนะครับโอ้โหเรียบร้อยไอ้นั่นโอ้ เรียบร้อยนะครับนะทำไมส่วนมากนะครับไอ้คนสร้างเนี่ยทำไมจะต้องเอาแบคิโลซอรัสมาเป็นตัวต้นแบบเสมอนะครับเพราะว่าอะไรเนี่ยนะครับนะส่วนมากไอ้ตัวแบคิโลซอรัสส่วนมากจะเป็นตัวแบบที่เขาแต่งให้มันโหดนะว่าไหมนะครับไอ้นี่ก็เหมือนกันไอ้นี่โหดที่สุดแล้วเท่าที่ผมเคยเจอมาเนี่ยนะฮะอ่ะก็ได้แหละครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ในการเล่นแบคิโลซอรัสแบบหางนกยุงอ่ะ <laughs> นะครับนะก็ จบไปเท่านี้แหละนะครับเรารอดูตัวต่อไปนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับผมบอกเลยว่าตัวต่อไปนี่โคตรเจ๋งโคตรเทพตัวนี้นี่เทียบไม่ติดเลยนะครับสู้ไม่ได้เลยยิงไม่เข้านะครับนะเอาละนะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนไปรอดูกัน
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบ และถ้าผมพูดอะไรผิดหรือพูดคำหยาบมากเกินไป ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ และที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ